หน่วยการเรียนรู้ สารรอบตัว เรื่อง การแยกสิ่งเจือปนในน้ำ สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับสู่บทเรียนวิทยาศาสตร์ค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนกันเรื่อง การแยกสิ่งเจือปนในน้ำ แต่ก่อนอื่นเรามาทำแบบทดสอบก่อนเรียนกันก่อนนะคะ หากทำไม่ เรามาดูกันก่อนนะคะว่าน้ำมีความจำเป็นในการดำเนินชีวิตของเราอย่างไรบ้าง เช่น ดื่มน้ำสะอาดในตอนเช้าทุกวัน ล้างหน้า แปรงฟันหลังจากตื่นนอนในตอนเช้า อาบน้ำชำระล้างร่างกายให้สะอาด สดชื่น ซักผ้า ล้างจาน ทำอาหารอร่อยๆ เราไม่ลืมที่จะให้อาหารปลาที่เลี้ยงไว้ เพื่อนๆทราบไหมคะ ว่าน้ำที่เราใช้ในชีวิตประจำวันของเรานั้น มาจากแหล่งใดบ้าง คำตอบก็คือ แม่น้ำ ลำคลอง น้ำบ่อ น้ำบาดาล ทะเล มหาสมุทร และ ห้วย หนอง บึงค่ะ จากภาพแหล่งน้ำที่เห็นอยู่นี้ เพื่อนๆจะพบลักษณะที่เหมือนและต่างกันดังนี้ค่ะ ลักษณะที่เหมือนกันคือ เป็นแหล่งน้ำธรรมชาติ ส่วนลักษณะที่ต่างกันคือ สีและความขุ่น ความใสซึ่งต่างกัน สำหรับสาเหตุที่ทำให้แหล่งน้ำนี้มีลักษณะต่างกันก็คือ สิ่งเจือปนในน้ำนั่นเองค่ะ เมื่อทราบถึงสาเหตุที่ทำให้ลักษณะของแหล่งน้ำต่างกันแล้ว เรามาดูกันนะคะว่าจะมีวิธีการใดที่จะแยกสิ่งเจือปนออกจากน้ำจากการทดลองต่อไปนี้ค่ะ ซึ่งอุปกรณ์ที่ใช้ในการทดลองจะประกอบไปด้วย น้ำโคลน น้ำแม่น้ำ น้ำบ่อบาดาล น้ำคลอง น้ำกลั่น และน้ำทิ้งจากครัวเรือน สำหรับขั้นตอนการทดลองมีดังนี้ค่ะ อันดับแรก ให้สังเกตสีโดยการดูสีของน้ำทั้งหกชนิด จากนั้นทำการสังเกตกลิ่น โดยการโบกมือไปมา ให้ไอของสารผ่านเข้าจมูกช้าๆ และสุดท้ายเป็นการสังเกตความขุ่นของน้ำจากการมองว่าทะลุผ่านหรือไม่ ผลที่ได้จากการทดลองเป็นดังนี้ค่ะ น้ำโคลนจะเห็นตะกอน และเมื่อใช้แท่งแก้วคนจะเห็นตะกอนชัดเจน น้ำจากแม่น้ำจะพบว่าน้ำขุ่นแต่ไม่มีตะกอน น้ำบ่อบาดาลจะเห็นว่าใสเนื่องจากอยู่ใต้ดิน น้ำคลองเมื่อนำเปรียบเทียบกับน้ำแม่น้ำ น้ำจะใสกว่า น้ำกลั่นจะเห็นว่าใสมาก และสุดท้ายน้ำทิ้งจากครัวเรือนจะพบว่าขุ่นและมีตะกอน นอกจากนี้ยังมีคราบน้ำมันลอยอยู่ ทีนี้เรายังเหลือการทดลองอีกสองอย่างคือ การกรองผ่านกระดาษกรอง และการเติมสารส้ม เราจะทำการทดลองอย่างแรกก่อนนะคะ ด้วยการนำน้ำทั้งหกชนิด มากรองผ่านกระดาษกรอง ซึ่งต้องเตรียมกระดาษกรองก่อน สำหรับวิธีการเตรียมกระดาษกรอง เพื่อนๆสามารถทำได้ดังนี้ค่ะ อันดับแรก พับกระดาษกรองให้เป็นหนึ่งในสี่ของวงกลม จากนั้นใส่ลงในกรวยกรอง แล้วจัดให้กระดาษกรองแนบพอดีกับกรวย ต่อมาทำให้กระดาษกรองเปียก แล้วกดกระดาษกรองให้แนบกับกรวย เสร็จแล้วก็มาทำการทดลองกันเลยค่ะ น้ำโคลนจะกรองได้ช้า เพราะน้ำโคลนมีเศษดิน เศษสิ่งของเล็กๆปนอยู่ แต่เมื่อกรองแล้วน้ำจะใส และพบตะกอนดินอยู่บนกระดาษกรอง น้ำจากแม่น้ำมีตะกอนนิดหน่อย น้ำบ่อบาดาลมีตะกอนน้อย จะเห็นว่าสามารถกรองผ่านกระดาษกรองได้เร็ว น้ำคลองก็มีตะกอนเหมือนกัน น้ำกลั่น กรองได้เร็ว ใส ไม่มีสี น้ำทิ้งจากบ้านเรือน เนื่องจากน้ำชนิดนี้มีคราบน้ำมันติดอยู่ จึงทำให้กรองได้ช้า น้ำที่กรองออกมาจะมีคราบน้ำมัน
การทดลองเรื่องการจัดกลุ่มสารตามลักษณะเนื้อสารและขนาดอนุภาคของสาร การทดลองนี้แบ่งออกเป็นสามขั้นตอนทำให้มีอุปกรณ์และสารเคมีต่างๆที่ใช้ในการทดลองหลายข้อดังนี้ หนึ่ง น้ำจากแหล่งน้ำต่างๆได้แก่ น้ำโคลน น้ำคลอง น้ำบาดาล น้ำกลั่น และน้ำทิ้งจากครัวเรือน สอง สารส้ม สาม กระดาษกรอง สี่ กรวยแก้ว ห้า บีเกอร์ หก หลอดทดลอง เจ็ด แท่งแก้ว และ แปด ที่วางหลอดทดลองค่ะ การทดลองตอนที่หนึ่ง การทดลองสี กลิ่น และความขุ่น ให้สังเกตสี ความขุ่น และกลิ่นของน้ำจากแหล่งต่างๆ ซึ่งผลการสังเกตเป็นดังนี้ค่ะ บีเกอร์ที่หนึ่ง น้ำโคลน มีสีค่อนข้างขุ่นมาก บีเกอร์ที่สอง น้ำคลอง มีลักษณะขุ่นเล็กน้อย บีเกอร์ที่สาม น้ำบาดาล มีลักษณะใส ไม่มีสี บีเกอร์ที่สี่ น้ำกลั่น มีลักษณะใส ไม่มีสี บีเกอร์ที่ห้า คือน้ำทิ้งจากครัวเรือน จะสังเกตเห็นว่าบนผิวน้ำมีน้ำมันลอยอยู่ ในการสอบกลิ่น บีเกอร์ที่หนึ่ง น้ำโคลน มีกลิ่น บีเกอร์ที่สอง น้ำคลอง มีกลิ่น บีเกอร์ที่สาม น้ำบาดาล มีกลิ่น บีเกอร์ที่สี่ น้ำกลั่น ไม่มีกลิ่น และบีเกอร์ที่ห้า น้ำทิ้งจากครัวเรือน มีกลิ่นค่ะ
เมื่อกรองเสร็จแล้ว คลี่กระดาษที่ใช้กรองทั้งหกชนิดออกมาดู จะสังเกตเห็นว่าน้ำโคลนจะมีเศษโคลน ติดกระดาษกรอง และเมื่อเปรียบเทียบความใสของน้ำที่กรองออกมาแล้วจะพบว่า น้ำโคลนใสขึ้นเล็กน้อย แต่ก็ยังคงขุ่นอยู่ น้ำจากแม่น้ำใสขึ้น แต่ก็ยังคงขุ่นอยู่ น้ำบ่อบาดาล ใส น้ำคลอง ใสขึ้น แต่ก็ยังคงขุ่นอยู่ น้ำกลั่น ใส น้ำทิ้งจากบ้านเรือน ใสขึ้น แต่ก็ยังคงขุ่นอยู่ และมีคราบน้ำมัน เรายังเหลือการทดลองอีกหนึ่งอย่าง คือการเติมสารส้มลงในน้ำจากแหล่งต่างๆทั้งหกชนิด เริ่มจากใส่ตัวอย่างน้ำจากแต่ละแหล่งลงในหลอดทดลองขนาดใหญ่จำนวนหกหลอด หลอดละห้าลูกบาศก์เซนติเมตร มีน้ำโคลน น้ำจากแม่น้ำ น้ำบ่อบาดาล น้ำคลอง น้ำกลั่น และน้ำทิ้งจากครัวเรือน เมื่อใส่น้ำเรียบร้อยแล้ว เติมสารส้มลงไปหลอดละหนึ่งช้อนเบอร์หนึ่ง เขย่าหลอดทดลอง โดยใช้ฝ่ามือ จนสารส้มละลายหมด คราวนี้เรามาดูผลการทดลองที่ได้ โดยเปรียบเทียบระหว่างก่อน และหลังเติมสารส้มกันค่ะ น้ำโคลน หลังใส่สารส้มจะใสกว่า และมีตะกอน น้ำจากแม่น้ำ หลังใส่สารส้ม จะใสกว่า และมีตะกอน น้ำบ่อบาดาล หลังใส่สารส้ม จะใสกว่า น้ำคลอง หลังใส่สารส้ม จะใสกว่า และมีตะกอน น้ำกลั่น ใสเหมือนเดิม น้ำทิ้งจากบ้านเรือน หลังใส่สารส้ม จะใสขึ้น แต่ยังคงมีคราบน้ำมันลอยอยู่ จากผลการทดลองทั้งหมด สามารถสรุปได้ดังนี้ค่ะ เริ่มกันที่เรื่องของสี สีของน้ำจากแหล่งต่างๆนั้น จะแตกต่างกันไป ทั้งมีสี ไม่มีสี และมีน้ำมันปนอยู่ในน้ำทิ้งจากครัวเรือน ตามมาด้วยเรื่องกลิ่น น้ำจากแหล่งต่างๆ มีกลิ่น ยกเว้นน้ำกลั่นที่ไม่มีกลิ่น ต่อด้วยเรื่องของความขุ่นของน้ำ พบว่าในแต่ละแหล่งก็มีทั้งขุ่นและใส ซึ่งน้ำในบ่อและน้ำกลั่นจะใสค่ะ และสุดท้ายเมื่อนำมาผ่านกระดาษกรอง น้ำโคลน น้ำแม่น้ำ และน้ำคลองใสขึ้น แต่ยังมีตะกอนอยู่บ้าง ส่วนน้ำบ่อและน้ำกลั่นยังคงใสเหมือนเดิม และน้ำทิ้งจากครัวเรือนใสขึ้น แต่ยังมีคราบน้ำมันลอยปนอยู่บนผิวหน้าค่ะ
เอาล่ะครับ คราวนี้เพื่อนๆลองตอบคำถามซึ่งเกี่ยวข้องกับการทดลองกันนะครับ ข้อหนึ่ง น้ำใส ไม่มีสี เป็นน้ำที่ปราศจากสิ่งเจือปนเสมอไปหรือไม่ เพราะเหตุใด
คำตอบคือ ไม่ เพราะน้ำใสไม่มีสี อาจมีสิ่งเจือปน เพราะเมื่อเติมสารบางชนิดจะมีตะกอนเกิดขึ้นค่ะ
คำถามข้อที่สอง ถามว่า ในน้ำมีสิ่งเจือปนอยู่ในรูปใดบ้าง
สำหรับข้อนี้คำตอบคือ ในน้ำมีสิ่งเจือปนในรูปของสารแขวนลอยและสารละลายค่ะ
และข้อสุดท้ายถามว่าจากผลการทดลองจะสรุปผลว่าอย่างไร
คำตอบคือเราสามารถสรุปผลการทดลองได้ว่าน้ำมีสิ่งเจือปนในรูปของสารแขวนลอยและสารละลายซึ่งการแยกสิ่งเจือปนเหล่านี้สามารถทำได้โดยการกรองและการเติมสารบางอย่างลงไปเพื่อทำให้สิ่งเจือปนตกตะกอนค่ะ
ตอนนี้เพื่อนๆก็ได้ทราบแล้วนะคะว่าน้ำที่ใสๆมีสิ่งเจือปนอยู่แต่ถ้าเราต้องการทำให้น้ำสะอาดจนสามารถนำมาดื่มได้จะมีวิธีการอย่างไรนั้นตามมาเลยค่ะ เริ่มกันที่วิธีแรกกันเลยนั่นก็คือการทำให้ตกตะกอนซึ่งทำได้โดยการแยกเอาสารที่เป็นของแข็งซึ่งไม่เป็นสารละลายออกจากน้ำโดยการทำให้ตกตะกอนตามธรรมชาติหรือการใส่สารส้ม วิธีการต่อมาได้แก่การกรองซึ่งเป็นการทำน้ำดิบให้สะอาดอาจทำได้โดยการใช้เครื่องกรองน้ำซึ่งมีหลายชนิดได้แก่เครื่องกรองอย่างง่ายและเครื่องกรองด้วยกรวดและทรายละเอียดซึ่งเหมาะสำหรับใช้ตามบ้านเรือนที่มีการใช้น้ำในปริมาณมาก เพื่อนๆทราบไหมคะว่าทำไมเครื่องกรองอย่างง่ายถึงต้องบรรจุถ่านลงไป แล้วน้ำที่ได้จากการกรองดังกล่าวเหมาะที่จะใช้ดื่มหรือไม่ถ้าคิดไม่ออกไปฟังพี่ยูเรนัสเฉลยให้ฟังกันเลย คราวนี้เรามาดูถึงข้อดีข้อเสียของการกรองกันบ้างนะคะเริ่มจากข้อดีกันก่อนซึ่งก็คือสามารถกรองสีและกลิ่นของน้ำได้ ส่วนข้อเสียของการกรองคือวิธีการยุ่งยากเสียค่าใช้จ่ายมากต้องล้างหรือเปลี่ยนไส้กรองหรือวัสดุบ่อยๆไม่สามารถกรองน้ำที่มีความขุ่นมากๆไม่สามารถกำจัดเชื้อโรคได้ แต่ในปัจจุบันนี้เครื่องกรองน้ำสามารถกรองเชื้อโรคได้แล้วเนื่องจากมีการผลิตไส้กรองที่ทำด้วยเซรามิกผสมกับสารไดนามิกซิลเวอร์ทำให้รูของไส้กรองมีขนาดเล็กเพียง ศูนย์จุดสอง ถึง ศูนย์จุดสาม ไมครอนจึงสามารถกรองเชื้อแบคทีเรียและกลิ่นได้ เอาละค่ะคราวนี้เราจะมาดูถึงส่วนประกอบที่สำคัญที่ใช้ในการกรองน้ำนั่นก็คือถ่านกัมมันซึ่งเป็นถ่านที่ถูกกระตุ้นทำให้มีรูพุนมากจึงมีคุณสมบัติดูดซับสารอื่นได้ดีทั้งสีและกลิ่นทำจากเตาเผาแกลบขี้เลื่อยกะลามะพร้าวชานอ้อยกระดูกหรือเขาสัตว์ รู้จักถ่านกัมมันต์กันไปแล้ว คราวนี้มาดูกันนะคะว่าถ่านดังกล่าวนำมาใช้ประโยชน์อะไรได้บ้าง ซึ่งถ่านดังกล่าวมีการนำมาใช้ใส่ในหน้ากากป้องกันสารพิษ รวมไปถึงใช้ในการฟอกสีในกระบวนการทำน้ำตาล และใช้ในเครื่องกรองน้ำเพื่อใช้ดูดสีและกลิ่น เพื่อนๆทราบวิธีแยกสิ่งเจือปนในน้ำสองวิธีแล้วนะคะ คือการตกตะกอน การกรอง ต่อมาคือวิธีการสุดท้ายที่ใช้ในการแยกสิ่งเจือปนออกจากน้ำที่เราจะมาดูกัน คือการกลั่นค่ะ การกลั่นเป็นกระบวนการต้มของเหลวให้กลายเป็นไอ และไอจะควบแน่นเป็นของเหลว โดยของเหลวที่ได้จากการกลั่นจะเป็นน้ำใส ไม่มีสี และสารเจือปนที่ละลายอยู่ในน้ำจะถูกแยกออก เพื่อนๆคิดว่าการกลั่นเป็นกระบวนการที่ทำให้ได้น้ำสะอาดที่สุดใช่ไหมคะ แต่ยังมีสิ่งที่ควรรู้จากการกลั่นอีกค่ะ พร้อมหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังจากพี่ยูเรนัสกันเลยค่ะ หมดเวลาซะแล้ว ไว้เจอกันคราวหน้า จะเอาเนื้อหาและกิจกรรมสนุกๆมาฝากกันอีกนะคะ บ๊ายบาย